ติดตามข้อมูลข่าวสารทางภาคใต้ในแดนใต้ White News กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดาการกุลครับ
แม่ทัพภาคที่สี่และผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสร่วมแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีเหตุโกดังเก็บประทัดระเบิดที่ตลาดมูโนะเมื่อวานนี้ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแถลงการความคืบหน้าเหตุระเบิดโกดังเก็บพลุประทัดดอกไม้เพลิงแรงระเบิดส่งผลให้บ้านเรือนและทรัพย์สินรวมถึงพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักเป็นวงกว้างณ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้การช่วยเหลือตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมีการแถลงการความคืบหน้าโดยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมด้วยนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพันตำรวจตรีอนุรุตอิ่มอาบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดนราธิวาสนายอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลกและนายเอกวิทย์จินดาเพชรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสร่วมแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีเหตุโกดังเก็บประทัดระเบิดที่ตลาดมูโนะซึ่งเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบางส่วนก่อนเกิดการระเบิด แม่ทัพภาคที่สี่ได้กำชับเน้นย้ำทุกหน่วยเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนให้มีการตรวจสอบว่าในพื้นที่ยังมีโกดังเก็บดอกไม้เพลิงหลงเหลือหรือไม่ให้นำเป็นกรณีศึกษาไปดูแลพื้นที่อื่นๆรวมถึงตรวจสอบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ในพื้นที่พิเศษเป็นอำนาจของตนเองในการดูแลอนุญาตจำหน่ายหรือเคลื่อนย้ายพร้อมกันนี้ได้ให้กำลังพลและทุกหน่วยที่มาดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีสุดจนจบภารกิจและสนับสนุนการทำงานของจังหวัดนราธิวาสอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเพราะผู้ก่อเหตุรุนแรงอาจฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ซ้ำเติมบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้จึงต้องมีมาตรการป้องกันที่รัดกุมเข้มงวดส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ให้เก็บวัตถุพยานและตรวจสอบว่ามีปริมาณสารเคมีที่เป็นปัจจัยให้เกิดระเบิดเท่าไหร่แรงระเบิดเกิดจากอะไรเพื่อประกอบการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ครับ คุยกับท่านพลเอกประวิตรท่านก็เป็นห่วงให้ดูแลพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะท่านผู้การทหารบกท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะท่านก็สั่งการผมว่าต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก่อนนะครับโดยประสานงานร่วมกับทางจังหวัดฝ่ายปกครองนะครับปภนะครับ ยุทโธปกรณ์กำลังพลที่ของทหารในพื้นที่มีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเอามาให้ ช่วยเหลือประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับโดยอยู่ในการอำนวยการ สั่งการดูแลผ่านทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะโดยท่านจะสั่งให้ท่านนายอำเภอหรืออะไรก็ตามนะครับช่วยเหลือนะครับเรามีการตั้งบก.ควบคุม ตั้งผบ.เหตุการณ์ในพื้นที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มากเท่าที่ทำได้ครับ ต้องมีครับคงต้องมีดำเนินคดีหรือว่าต้องสอบต้องสอบสวนก่อนนะครับสอบสวนก่อนว่าโกดังนี้ในเรื่องก็จะรื้อไปทุกเรื่องว่าถูกต้องหรือไม่มีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่ต่างๆพวกนี้ก็ทางทางเจ้าที่ตำรวจเมื่อกี้ทางผู้การ ผู้การการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนั้นได้ชี้แจงผมฟังแล้วว่าคงต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องถึงใครนะครับก็จะดำเนินการแต่ทั้งนี้นั้นนะก็ขอให้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนและก็พิสูจน์หลักฐานรวมถึงชุด อี โอ ดี ที่ลงในพื้นที่ด้วยก่อนครับ
นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าทันทีที่ทราบเหตุได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในเบื้องต้นและเร่งสั่งการให้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบเหตุในทันทีพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุตลาดมูโนะที่ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างพร้อมกันนี้มีหน่วยเปิดครัวพระราชทานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและอำเภอสุไหงโกลกจัดหาอาหารและน้ำดื่มบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนในเบื้องต้นพร้อมเน้นย้ำว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งการให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่โดยได้อนุมัติงบประมาณเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุและให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนขณะที่ความเสียหายในครั้งนี้ยังรอการตรวจสอบและยังประเมินค่าความเสียหายไม่ได้ ขณะที่พลตำรวจตรีอนุรุตอิ่มอาบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าจากการตรวจสอบหลุมลึกสองเมตรกว้างหกเมตรมีสองหลุมใหญ่ขนาดใกล้เคียงกันที่เกิดเหตุพบดินประสิวดินดำและชิ้นส่วนทำดอกไม้เพลิงเป็นต้นซึ่งก่อนหน้านี้ทราบว่าเจ้าของโกดังได้มีการลำเลียงมาจากตอนบนของไทยมาเก็บไว้โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งขออนุญาตขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อเจ้าของโกดังได้จึงได้ออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีในฐานความผิดสามข้อหา หนึ่ง เป็นการทำที่ก่อให้เกิดระเบิดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมถึงมีทรัพย์สินที่เสียหายเป็นจำนวนมาก สอง ความผิดในเรื่องของการครอบครองวัตถุจำพวกระเบิดเพลิงประทัดและดอกไม้ไฟซึ่งเบื้องต้นไม่ได้มีการขออนุญาตและ สาม พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะในเรื่องของความมั่นคงที่มีกฎหมายควบคุมในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงอย่างเข้มงวด
ในตรงนี้นั้นนะครับขออนุญาตเรียนว่าจากร่องรอยที่พบในที่เกิดเหตุนะครับเบื้องต้นได้รับรายงานว่าหลุมลึกถึงประมาณเกือบสองเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกเมตรเนี่ยนะครับถึงสองหลุมเนี่ยปริมาณของ วัตถุที่เป็นดินดำหรือ พวกแก๊ปพวกพวกประทัดต่างๆเนี่ยปริมาณมันเนี่ยนะครับน่าจะมีเป็นระดับที่เป็นตันนะครับคือเป็นเป็นพันกิโลขึ้นนะครับเรื่องดินดินดำดินเทาตรงนี้นะครับซึ่งก็สอดรับกับภาพข่าวว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการลำเลียง
ที โอ ดี คือผมว่า
นะครับ
ไอ้ตรงหลุมหลุมที่มันลึกสองหลุมเนี่ย
พลุประทัดไฟประทัดยักษ์เนี่ยมาณที่ตรงนี้นะครับจากตอนบน
มันไม่ใช่มีน้อยๆมันมันเหมือนแบบตั้งตั้งไว้อยู่เป็น
ซึ่งในประเด็นตรงนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ได้
แล้วว่าแรงระเบิดระเบิดมันอยู่ข้างล่าง
สั่งไปที่ตอนบนเข้าตรวจสอบแล้วนะครับว่าแหล่งที่มาถูกต้องหรือไม่ดำเนินการครอบครองเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากพบการผิดก็ดำเนินการไปอีกส่วนหนึ่ง
มันออกตรงนั้นแต่ถ้ามันมันตั้งตั้งต่ำนะมันก็กระจายออก ที่เรียกมันมันมันความหนักของ ลังต่างๆมันมันหนักลงพอจุดระเบิดมันก็ตุ้ม
นะครับ ก็ ในส่วนของที่เกิดเหตุนะครับก็เราได้ดำเนินการอยู่ก็น่าจะ
ผมว่าต้องเยอะ ต้องเยอะมากทั้งสองสองหลุม
ได้หลักฐานนะครับไปถึงตัวบุคคล
โอ้แน่นอน
อะไรต่างๆนะครับ
สำหรับทางด้านนายเอกวิทย์จินดาเพชร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าได้มีการระดมหน่วยแพทย์ฉุกเฉินทั้ง สิบสาม โรงพยาบาลใน สิบสาม อำเภอ เพื่อรองรับการช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างท่วงทันที และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้ที่ประสบเหตุ ซึ่งหลังจากการตรวจสอบแล้ว ผู้ประสบเหตุที่บ้านพังเสียหายและไม่มีพี่น้อง ล่าสุดได้อาศัยอยู่ศูนย์พักพิงจำนวน ยี่สิบห้า ราย อย่างไรก็ตามมีการสรุปข้อมูลความเสียหายเบื้องต้น มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน บาดเจ็บเล็กน้อย หนึ่งร้อยหก คน ซึ่งขณะนี้กลับบ้านแล้วและรักษาตัวที่โรงพยาบาล เก้า คน สูญหาย หนึ่ง คน เสียชีวิต สิบสอง คน โดย สอง คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ บ้านเรือนได้รับความเสียหายเบื้องต้นกว่า สองร้อย หลังคาเรือน และมีพี่น้องประชาชนเข้าแจ้งขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม รวมแล้วขณะนี้ สามร้อยหกสิบห้า คน กรณีด้านการเยียวยาโดยงบประมาณจากสำนักนายกรัฐมนตรี กรณีเสียชีวิตค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาท เงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวที่เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาท และเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มีอายุบุตรไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ อีกครอบครัวละ ห้าหมื่น บาท กรณีบาดเจ็บเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บสาหัสรายละ สามหมื่น บาท เงินทุนเลี้ยงชีพผู้รับบาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และกรณีบ้านเรือนเสียหาย ค่าวัสดุในการก่อสร้าง ซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย ตามความเสียหายเท่าที่จ่ายจริง เสียหายทั้งหลังเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินหลังละ สองแสนสามหมื่น บาท เสียหายมาก สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังละ เจ็ดหมื่น บาท เสียหายน้อย น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และค่าเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็น เฉพาะบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังและเสียหายมาก ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท มูฮัมหมัดวาฟี มะนากกุล สำนักข่าวไว้ รายงานจากมูโนะ จังหวัดนราธิวาส
ติดตามแดนใต้ไว้นิวส์ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ